ไม่เอา
กินข้าวเปล่า
ไม่กินข้าว
ทำไมอ่ะ
เป็นตัวดีอ่ะ
หืม
ตัวดีไม่ได้อ่ะเป็นตัวดี
ทำไม ฮะ
ผู้แต่พี่ไปเปล่า
พ่อใส่พริก ใส่พริกเยอะแยะเลย
แต่เจอหนูกินไงอ่ะ
ก็กินไม่ได้เหรอลูกน่ะ
กินไม่ได้อ่ะ
มาเดี๋ยวพ่อลองดูดิ อ่ะพ่อป้อน
ไม่เอา
เอาเลย เอาเลยพ่อป้อนเลย
มัน ไม่ได้อ่ะ
ทำไมกินไม่ได้ล่ะลูก
ไม่กินไม่ได้อ่ะมันกลมอ่ะ
ทำไมอ่ะ ขมเหรอ
กลม
อืม อ่ะแล้วมานั่งทำไมตรงเนี้ย นั่งทำไม
ยัง นั่งให้โบกินข้าว
ป้อนข้าวพ่อเหรอ
ป้อนข้าวให้โบ
อืม อ่า
<laughs>
อืม อร่อยมาก
กินนี่
อืมให้ใครกินให้ใครกิน
กิน ให้โบเอกิน
ให้พ่อกินเหรอ
ให้โบกิน
อือหือ ป้อนข้าวพ่อเนี่ย
อาไปเลย
เดี๋ยวพ่อยังไม่หมดปากเลย
โบยังไม่บดปากโบเหรอ
อืม ใบบัวไม่กินเหรอลูก
ตาตา วัน
เอ้ย
เอ๊ะ